ทำไมชาวราศีมังกรกับราศีมีนช่วงนี้ถึงอึดอัด กังวล หนักหน่วงแล้วก็รู้สึกอึมครึมกับชีวิตนะฮะหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะช้าหรือว่าหนืดไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับมันมีที่มานะฮะ แล้วมันก็จะเริ่มคลี่คลายหรือว่าค่อยๆหลุดเป็นเปราะๆหรือว่าสบายใจขึ้นนะฮะ เป็นช่วงๆนะครับมันไม่แบบทีเดียวตุ้มเลยสบายใจเลยนะครับแต่ว่ามันเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่สเต็ปนะครับในช่วงเวลาให้ฟังนะฮะแต่อยากให้รู้ว่าโอเคในช่วงนี้นะครับของ2ราศีหลักๆเลยคือราศีมังกรกับราศี มีนนะฮะอึดอัดหนักหน่วงแล้วก็อึมครึมนะครับมันไม่มาไม่ไปนะครับ กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงช่วงนี้รู้สึกว่ามันอารมณ์แบบนี้นะครับโอเคครับมาราศี คนราศีมังกรก่อนนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าคนราศีมังกรเนี่ยดาวช่วงนี้นะครับมันมีดาวถึง3ดวงนะครับที่โคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับ ในบรรดาดวง10ดวงนะครับในจักรราศีฮะมีถึง3ดวงซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องการหมุนเงินนะครับ หรือว่าการเรียกว่าติดต่อเจรจาต่อรองครับมันโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับ เมื่อไหร่ที่เรานึกถึงนะครับดาวดีๆหรือว่าดาวกิจกรรมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาพอเข้ามรณะที่ไรครับมันจะเหมือนกับถูกแช่แข็งนะฮะเหมือนถูกจับเข้าช่องฟรีซครับมัน เดินต่อช้านะครับหรือไม่ก็มันอึดอัดไม่รู้ว่าปัญหาที่มันอึมครึมคลากระซังปัญหาที่มันวุ่นวายวุ่นวืออยู่นะครับมันจะหลุดเมื่อไหร่นะครับ พอเห็นภาพนะฮะ ทีนี้ครับต้องบอกคนราศีมังกรนะฮะ มันมีดาวเด่นๆอย่างที่บอกสักครู่ครับเรื่องการงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของบางทีเรื่องการหมุนเงินเนี่ยนะครับมันเหมือนกับถูกแช่แข็งเนี่ยมันจะเริ่มหลุดเทียเปราะนะครับ ดังนี้ครับเริ่มแรกนะฮะวันที่18เดือนสิงหานะครับซึ่ง18สิงหาเนี่ย มันมีดาวอังคารนะครับ จะย้ายนะฮะ อังคารตอนนี้อยู่มรณะนะครับเขาย้าย18นะครับ แล้วก็พอนะครับช่วงปลายเดือนนะฮะดาวศุกร์คือดาวการงานเลยนะครับกิจกรรมการงานนะครับหรือว่าการหมุนเงินยังรวมถึงเรื่องของความรักเล็กๆด้วยนะครับ มันก็โคจรนะครับช่วงปลายเดือนสิงหานะครับมันก็จะหลุดเป็นเปราะนะครับ คือเขาจะย้ายไปอยู่ตำแหน่งเรือนภพสุภะหรือว่าตำแหน่งแห่งความสุขนะครับ ไม่ใช่ว่าตำแหน่งอุปสรรคในปัจจุบันนะครับหรือว่ามรณะนะครับพอหลุดหรือย้ายปุ๊บมันจะไปอยู่กลางๆหรือว่าชีวิตจะกลางๆไม่ครับมันกระโดดไปดีเลยนะฮะ คือจากศูนย์ปุ๊บไปร้อยเลยนะครับ แปลว่าในช่วงจากนี้ไปนะครับก็ต้อง เรียนพูดตามตรงครับคงไม่อยากอวยว่าเดี๋ยวก็ดีพรุ่งนี้ก็ดีมะรืนก็ดีสัปดาห์หน้าก็ดี ไม่ครับไม่ค่อยดีก็ต้องบอกไม่ดีนะฮะ ฉะนั้นก็ให้อดทนนะครับอีกประมาณเกือบเดือนนะครับเพราะเปราะแรกก็คือช่วงกลางเดือนหน้านะครับและเปราะที่2คือช่วงปลายเดือนนะครับถัดมานะฮะ และเปราะที่3นะครับคือดาวพุธนะครับ การติดต่อเจรจาการพูดคุยนะฮะแล้วก็ความสำเร็จนะครับ เขารุ่นนะครับ วันที่ปลายเดือนกันยานะครับถึงเขาจะย้ายนะฮะ นั่นแสดงว่า3เปราะแรกนะครับกลางเดือนหน้านะครับปลายเดือนหน้าแล้วก็ช่วงปลายเดือนกันยานะครับหลุด3เปราะนะครับมันจะโล่งโปร่งใจขึ้นเยอะนะครับ เราจะสังเกตได้คนราศีมังกรนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีชื่อเกี่ยวข้องกับดวงดี ดวงเด่น ดวงเงินทองนะครับไม่ค่อยมีชื่อนะครับ เพราะตามดวงชะตามันเป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นคนราศีมังกร ก็ต้องบอกว่าอดทนนิดนึงนะครับ ประคองประคองก่อนอย่าเพิ่งสติแตก อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ พยายามเข้าใจว่าช่วงนี้นะครับถ้ามันช้าก็ต้องช้า หรือถ้าจะเอาใครมาช่วยนะครับก็ได้นะ อย่าคิดอะไรคนเดียวนะครับ หาที่ปรึกษา หามือดีๆมาช่วย หาคนที่เรารักและเคารพและผูกพันนะครับมาเป็นที่ปรึกษามาช่วยหรือว่ามาชี้แนะชี้นำนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลยครับ คนราศีมังกรไม่ใช่จะย่ำแย่นะครับจากนี้ไป1เดือนไม่ใช่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีมันจะเจอเรื่องดีๆสลับสลับกันไปนะครับไม่ใช่ว่าโหจากนี้อีกเป็นครึ่งเดือนนะครับอีก15วันอีก1เดือนนะครับจะแย่นะครับไม่ทุกวันนะครับ มันมีวันดีๆก็มีเพียงแต่ว่า ในช่วงนี้ภาพรวมนะครับ มันจะรู้สึกอืดอาด แล้วก็ชักช้า แล้วก็รู้สึกไม่มาไม่ไป นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าช่วงนี้จะเดินต่อก็ยากนะฮะจะกลับไปจุดเดิมมันก็ยากอีกนะครับ ก็อดทนนิดนึงนะครับ มันเดินต่อได้ครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับเรา พักกลางทางครับ เหมือนกับเวลาเราขึ้นบันไดนะฮะแล้วก็กำลังอยู่บนช่วงชานพักนะครับ มันยังเดินต่อยากหน่อยนะครับมันเหมือนกับเวลาคุณเดินทางไกลแล้วมันอยู่ในช่วงกลางคืนคุณก็ต้องพักผ่อนนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับงานหลายๆอย่างมันก็ลุมเข้ามาครับค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับ ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะนะครับ ผมพูดถึงต่อนะครับอีกราศีนึงนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆกันนะฮะก็คือราศีมีนครับ คนราศีมีนนะครับก็มีเหตุการณ์ในเรื่องของดาว3ดวงอยู่ตำแหน่งเรือนภพอริ อริคืออุปสรรค อริคือสิ่งที่มันฝืดเคืองหรือว่ามันต้องเข้าไปแก้ปัญหา สังเกตคนราศีมีนครับในช่วงนี้ รู้สึกคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องไหมฮะแล้วก็คุยกับใครก็ตามในช่วงนี้รู้สึกว่าการเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นบ่อย อารมณ์ไม่ค่อยดีคุยกับใครไม่ได้นานนะครับรู้สึกว่าเบื่อคนเบื่อสังคมเหมือนกันเนาะ แต่มันก็ต้องมีเหตุให้ทำงานตามปกติ ข้อดีของคนราศีมีนคือเป็นคนที่ มีวินัยแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับ คุณจะเบื่อคุณจะไม่ชอบอะไรก็ตามคุณก็ต้องทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณทำอยู่นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วย และข้อสำคัญครับคนราศีมีนนะครับ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความอดทนสูง เพราะฉะนั้นคุณจะเครียดเหนื่อยบ่นต่อใครกับใครนะฮะมากมายหลากหลายหรือจะบ่นกับตัวเองฟังก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณก็ยังทำต่อไปหน้าที่ความรับผิดชอบคุณก็ทำดีอยู่นะครับแต่ว่าเครียด เครียดกว่าเดิมเยอะ นะครับแล้วก็ดวงนะครับในช่วงนี้ครับก็จะบอกว่ามันอึดอัดนะฮะ มาเป็นเดือน2เดือนนะครับ ถ้าหลักๆเนาะแต่ว่าข้อดีก็คือ คล้ายๆกันนะครับก็คือช่วง เริ่มเดือน18ก็คือกลางเดือนสิงหาครับหลุดเปราะแรกครับ เปราะที่2ก็คือช่วงปลายเดือนนะครับก็เริ่มฟื้นตัวไปชัดเจนแล้วก็ดีขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหา แล้วก็ปลายเดือนกันยาครับก็จะเริ่มฟื้นตัวอีก step หนึ่งนะครับ นั่นแปลว่าอุปสรรคต่างๆ ผมมองว่ามันก็ค่อยๆคลี่คลายตาม step นะครับ มันไม่แบบทุกอย่างคลี่คลายโล่งโปร่งใจเลยไม่ครับ มุมดาวมันมีเรื่องเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภสุขภาพร่างกายหรือว่าเรื่องของโชคลาภอะไรที่บางทีเราคาดหวังนะครับมันมีหลายเรื่อง ถ้าบอกดวงดีมันไม่ใช่ทุกเรื่องมันดีหมด มันมีบางเรื่องที่ดีบางเรื่องที่อึดอัด แต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ มันจะค่อยๆดี3เปราะนะครับ กลางเดือนสิงหาปลายเดือนสิงหาแล้วก็ปลายเดือนกันยาครับ ผมรอให้ดาวหลักๆดาวที่สัมพันธ์กับกิจกรรมที่คุณเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้ มาเริ่มคลี่คลายครับโดยเฉพาะผมจะบอกให้ว่าช่วง ดาวการเงินนะครับในตอนนี้โคจรเป็นอริคุณจะมีแต่รายจ่าย เงินทองก็หาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด หนำซ้ำบางทีต้องเงินเก็บมาใช้ แล้วก็มีเรื่องของความรักนะครับ ดาวพุธนะฮะโคจรเป็นอริช่วงนี้รู้สึกว่าความรักมันอึมครึมเป็นไปสักหน่อย หรือไม่ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับแฟนสักเท่าไหร่หรือคุยก็คุยได้ไม่ค่อยนาน แต่ไม่ใช่แบบมี เรื่องทะเลาะรุนแรงนะครับไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สวีทหวานเหมือนเดิมแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่ามีความเครียดกังวลไม่ค่อยอยากคุยกับใครนะครับ แล้วก็ช่วงนี้แต่ว่ามันก็ดีนะเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตามยังพอไหวนะครับ แต่ว่าบางเรื่องหลายๆเรื่องที่มันเก็บกดมันมีความอึดอัดใจหลายเรื่องแล้วมันยังไม่ค่อยคลี่คลาย ก็ถึงบอกว่า2ราศีนี้คือราศีมังกรกับราศีมีนอดทนอีก3เปราะนะครับ ช่วงนี้ประคองชีวิตไปก่อน อะไรทำได้ทำอะไรทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งทำแล้วก็สิ่งสำคัญคือช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพระวังคนเขามาเอาเปรียบ ระวังอารมณ์แล้วก็คำพูดวาจาเราจะแรงนะครับฉะนั้นสงบสติอารมณ์นิดนึงแล้วก็เดินต่อได้นะครับมันยังเดินต่อได้นะชีวิตยังอยู่ในเส้นทางที่ ประสบความสำเร็จนะครับในภายภาคหน้าอยู่มันยังไม่หลุดวงโคจรแบบ ไปในตอนไหนครับเพียงแต่ว่ามันชะลอตัวมันคล้ายๆกับคุณเวลา เดินหรือวิ่งบนผืนทรายพื้นชายหาดนะฮะ มันพยายามวิ่งเต็มที่แต่ว่ามัน speed ไม่ได้ เนี่ยช่วงนี้มันกำลังเกิดอารมณ์แบบนี้ครับอึดอัด ไม่ค่อยสบายกายใจรู้สึกมัน มีปัญหาส่วนตัวรวมถึง มีอะไรที่เราอยากทำแต่ว่ามันไม่ได้ทำ แล้วก็อะไรที่เราอยากจะขยับขยายแล้วมันก็เหมือนถูกใส่กรอบไว้นะครับช่วงนี้ดาวอังคารโคจรเล็งดาวเสาร์ซึ่งมันก็เรียกว่ามุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกล็อกหรือว่าถูกแช่แข็งนะครับ เมื่อกลุ่มดาวมาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องทำใจนิดนึง แล้วก็ค่อยๆแก้ทีเรื่องไปนะครับแล้วก็อะไรที่ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ หาคนมาช่วยเหลืออะไรก็ตามก็ทำไปก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยว3เปราะดังกล่าวนี้3ช่วงเวลานั้น คุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอดทนเนาะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ